สวัสดีค่ะ วันนี้บิวก็จะพาชมงาน Disney หนึ่งร้อย Village นะคะ เป็นงานครบรอบร้อยปีของดิสนีย์ค่ะ งานนี้นะคะตั้งอยู่ที่เอเชียทีคค่ะ ก่อนอื่นนะคะไปดูประตูทางเข้ากันก่อนเลยค่ะ จุดเช็คอินแรกที่วิวคิดว่าจะต้องไปก็คือถ่ายรูปกับรถไฟดิสนีย์ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบไปสถานีดิสนีย์เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ซื้อบัตรเข้างาน แต่วิวเลือกเป็นโซน Frozen ค่ะ โซนนี้เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่ม ส่วนราคาบัตรก็วันธรรมดาสำหรับผู้ใหญ่ เจ็ดร้อยสิบเก้า ค่ะ ส่วนสุดสัปดาห์ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ต่อมาเราก็มาดูโซน Frozen กันได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปตอนแรกแล้วก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินกับสีขาวค่ะ ให้บรรยากาศแฟนตาซีสุดๆ ต่อมาก็จะเป็นรูปปั้นตัวการ์ตูน Frozen ค่ะ ส่วนมุมที่ชอบที่สุดก็คือการที่เหยียบพื้นแล้วจะมีเหมือนเป็นเกล็ดหิมะขึ้นมาค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะโซนนี้ ส่วนมุมถ่ายรูปที่ชอบก็คือโซนที่เป็นเมเปิลค่ะ ถ่ายรูปกับโอลาฟแล้วน่ารักใช่ไหมล่ะคะ ส่วนมุมนี้จะให้บรรยากาศเหมือนแกลเลอรี่เลยค่ะ จะเป็นมุมที่ติดรูปของครอบครัวเอลซ่าและอันนาค่ะ อ้อ ลืมบอกไปเลยค่ะ ว่าบัตรที่เข้าชมโซน Frozen จะได้ชมสวนเจ้าหญิงด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชมโซน Star Wars ด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ